ประสงค์วัดสุภากรนิคมธรรมารามอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารแห่งนี้นะคะพิกัดนะคะของศาลาอเนกประสงค์สร้างตรงไหนสร้างหน้าเมรุนะคะสร้างหน้าเมรุค่ะนะพี่น้องคะซึ่งตรงนี้ค่ะตั้งงบประมาณไว้อยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านบาท ตอนนี้นะคะมีการสร้างนะคะลงโตเสานะคะลงโค้งไปแล้ว ถ้าจานหนึ่งคือเทียบแล้วเขาปุ่นเนี่ยประมาณจักโล
ก็ไม่เยอะครับจานหนึ่งไม่เยอะมาก
โลหนึ่ง
โลนึงโลนึง
แข่งขันได้หรอ
โอเคครับอ่าขยับหน่อยนึงครับท่านผู้ชมครับอ่าเตรียมกล้องเตรียมกล้อง
แป๊บนึงเด้อค่ะคณะกรรมการก่อนกรรมการค่ะพ่อมอ ถ้ากรรมการพ่อมีอย่างพ่อบอกหนูเด้อ
กรรมการพร้อมหรือยังครับ อ่าให้กรรมการเคลียร์อีกนิดนึงเมื่อกี้มีเสียงนกหวีดมา
เออ
อ่าเดี๋ยวคำชี้แจงก่อน
หยุดหยุดที่เส้นข้าวปุ้นหยุดที่เส้นข้าวปุ้นทุกจานมีน้ำหนักหนึ่งกิโลห้ามเสี่ยงไว้แต่เก้าอี้ห้ามให้ผู้ส้มเบิงห้ามให้ผู้ส้มกินน้ำ ออกหูดังออกหูดังต้องสูดคืนให้ได้ โอเคไหม
โอเคไหมครับโอเคไหมครับ
โอเคไหมคะตอนนี้สิบโมงห้าสิบสองนะคะสิบโมงห้าสิบสองนะพร้อมไหม ใครที่หมดเร็วกว่านะใครหมดเร็วกว่าโดยที่ไม่ทิ้งไม่อะไรนะคะเป็นผู้ชนะอาจจะเอาไว้ดูจะเอาไว้ก่อนเอออาจจะไว้อย่าเสียเวลาอาจจะก่อนใครจะเจาะน้ำเจาะไว้ค่ะเจาะไว้บ่ได้ เจาะกับบ่ได้แล้ว
อ่ะอ่ะให้ช่วยก่อนอ่ะจบนะ
อ่ะเจาะไว้ก็ได้เจาะไว้ได้นะคะ
เดี๋ยว เจ๊ก้อยใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเคลียร์ความดีก่อน
อ่ะ
อ่ะ โอเคไหมครับพร้อมไหมครับ
อ่ะกรรมการคะจับเวลาให้เลยนะค่ะ กรรมการจับเวลาให้หนูด้วยนะใครใครอะไรยังไงเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตนับถอยหลังนะคะ ห้า สี่ สามสองหนึ่งเริ่มเลยเริ่มค่ะโอ้โหโอ้โหใส่กันเลยโอ้โห
หนึ่งครับ
เอาเดี๋ยวเบอร์หนึ่งข่อยมากินแล้วทาน
เร็ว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 
ไปลูกไป
เอาเข้าไปครับ
เจ๊ก้อยว่าไงเจ๊ก้อยว่าไงเจ๊ก้อยว่าไงโอ้ไปโอ้โอ้โอ้ฝั่งหนึ่งกินกับน้ำก็มีข้าวปุ้นก็มี
ไปไป เบอร์หก ห้าเบอร์
แล้วแต่สะดวกเลยโอ้แซ่บบ่แซ่บบ่เอาไปไปโอ้โอ้แชมป์กับรองแชมป์โหดแชมป์โหด
แชมป์กับรองแชมป์โหดมากตอนนี้รองแชมป์อย่าไปยอมอย่าไปยอมอ่ะ
โอ้ โอ้ เบอร์สามเบอร์สามสู้เขาเบอร์สามค่ะและพี่พัชชูเขาลูกสู้เขาลูกไปไป
เจ๊ก้อยว่าไง เอากองเชียร์เชียร์หน่อยครับเชียร์หน่อยเฮ้
เออสู้เขาเอาไป
มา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 เฮ้เฮ้
ไป เออเออเออผู้ส้มผู้ส้มจะได้กินซอยโมนะผู้ส้มนะผู้ส้มนะก็อยากกินช่วยเพื่อนนะคะเป็นแรงใจให้ได้เอาละค่ะ เออหนึ่งนาทีแล้วนะคะหนึ่งนาทีแล้ว
หนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วจะแล้วมามามาเอาไปไปไป
ไปต่อ
ไปต่อครับไปต่อไปต่อมามาเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ระวังออกทางเดิมนะครับผมอ่ากติกาของเราก็คือต้องกินให้หมดนะครับผมใส่น้ำยาเท่าไรก็ได้นะครับผมแล้วก็น้ำเปล่าเติมตอนไหนก็ได้น้ำเปล่าเราไม่ได้นับนะครับผมมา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 
อันดับหนึ่งนะคะชิงเงินรางวัลห้าร้อยบาท
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
กินต่อเลย
อันดับสองต้องมา
อันดับสี่อันดับห้าต่อกินต่อลูกกินต่อลูก
ไปไปอันดับสองยังอยู่ครับ
อันดับหนึ่งได้แล้วนะคะเป็นเจ๊ก้อยโซแหลกนะคะ
โค้ชข้างนอกเหนื่อยมาก
โค้ชมาเริ่มสะแล้วเด้อหัวเข่าแกมาเริ่มสะแล้วเอาไปลูกไปสู้เขาสู้เขาเบอร์เบอร์หนึ่งชิวมาก
มามามา อัน สองนาทีครึ่งหมดแล้วอันดับหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้ตามกันทั่วป่ะ มาเรายังหาอันดับสองอยู่ครับไปไปไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อ
อันดับสองว่ายังไง อันดับสองว่ายังไง รองแชมป์ปีเมื่อกี้ว่ายังไงไปลูกไปเออตอนนี้เหลือน้องๆนะคะ
ไป มามามายังอันดับสองอันดับสอง อันดับสองเบอร์ไหนเนี่ยอันดับรองแชมป์คนไหนรองแชมป์
เบอร์เบอร์นี้ค่ะเบอร์สี่
เบอร์นี้เบอร์สี่
เบอร์สี่พุทธคุณพุทธคุณ
อ่าพุทธคุณพุทธคุณรองแชมป์
พุทธคุณอย่ายอมลูก
มา ไป ไป เอาน้ำเติมโค้ชบอกให้เอาน้ำเติม ตอนนี้ที่เหนื่อยสุดคือโค้ชอ่ะมีโค้ชเดี๋ยวเอาน้ำเติมครับน้ำเติม แล้วก็เอาน้ำหนองด้วย
เอา
มา
น้ำเติมแล้วก็เอาน้ำ
มาเอาน้ำเติมน้ำเติมมาเอาน้ำมาปุ้นเติมครับเติมลงไปมา ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วหนึ่งกิโลจิ๊บจิ๊บอ่ะโค้ชบอกเอาน้ำเปล่าใส่น้ำเปล่าใส่ มา มามามา
ไปไป
เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว
สู้เขาสู้เขาเออ
สู้เขาครับสู้เขา
ตอนนี้โค้ชอยากเอามือขนมกินช่วยแล้วค่ะโค้ชบอกว่าโอ้ยจะเป็นอยากซอยเด้นะ
ดูดูถ้าเอามือไม่น่าจะหยุมครับน่าจะตกครับ
คนละโลกเลยนะคะ
มาไปต่อไปต่อยังยังตอนนี้สูสีมากมองไม่ออกว่าใครอันดับสอง มาครับเรามีเวลาถึงบ่ายสองครับ
นานไปไปสองนานไป
มา กินได้เรื่อยๆกินได้เรื่อยๆมามาไปไป
ไป สู้เขานะสู้เขา
สู้เขาครับสู้เขาไปไปไป
เบอร์หนึ่งชิวมาตอนนี้เบอร์หนึ่งชิวชิวคุณ
เบอร์หนึ่งรับกินช่วยเพื่อนนะครับ
เบอร์หนึ่งชิวมา อ่าเหมือนมากินข้าวปุ้นโรงทาน
เออ
อารมณ์กินข้าวปุ้นโรงทานไม่เหมือนแข่งขันเท่าไหร่นะ อ่าเบอร์สี่ค่อยเบอร์สี่ค่อยได้กระดกน้ำแล้วตอนนี้สู้เขาลูกอ่าค่อยๆก็ได้นะคะ
ไปไปไป
เบอร์สามเบอร์สาม เบอร์สามขยี้ไปวัยรุ่นขยี้ไปว่ายังไงไป
เบอร์หนึ่งนี้กินแบบมีสมาธิเราเรียกเราไปมากเหมือนนับเส้นกินอ่ะ
อารมณ์แบบอย่ามายุ่งกับฉัน
เออเหมือนนับเส้นกินแล้วเราต้องกินเหมือนเส้นเหมือน
ฉันจะกินแบบนี้
เอออะ
ฉันกินเรื่อยๆนะ
น้องไม่ต้องกินเร็วก็ได้แต่ว่าห่วงโค้ชข้างหลังด้วยจะไม่ไหวแล้ว
โค้ชเบ่งนะตอนนี้โค้ชจะเป็นลมนะคะ
เออโค้ชจะเป็นลมแล้วมามามา
อันดับสองนะคะอันดับสองเป็นใครเอ่ยอันดับสองชิงเงินสามร้อยบาทนะคะ
ไปไป อ่ะรองแชมป์รองแชมป์
อันดับสอง
ตอนนี้ ตอนนี้มองไม่ออกครับว่าใครจะเป็นรองแชมป์มา มามา อ่า โอเคกรรมการเพิ่มกติกาให้นะครับผมอีกสองนาทีนะครับ
อ่ะ ให้เวลาอีกสองนาที
ถ้าไม่หมด ใครเหลือน้อยสุดคนนั้นชนะนะครับผม
โอเค
เราจะชั่งน้ำหนักให้เลยนะครับมา
อีกสองนาทีนะคะจะปิดอยู่ที่
อีกสองนาที
สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดโมงตรงนะคะ
อ่า
สิบเอ็ดโมงแล้วเราจะชั่งดูว่าน้ำหนักใครอันดับสองอันดับสามอันดับสี่แล้วก็อันดับห้า
มา
อ่า
มามาอีกสองนาทีอีกสองนาทีไปไปไป
ไปไปไป ยังได้อยู่ยังได้อยู่อันดับหนึ่งเราได้แล้วนะคะเป็นเจ๊ก้อยโซนแหลกนะคะทำเวลาไปสองนาทีครึ่ง
ไปขึ้นเร็ว อ่า สองนาทีสามสิบหกโอ้โหกินเข้าไปได้ยังไง
เออเวลาที่ อีปาอีปา
ไม่อิ่มไม่อิ่มด้วย นี่แหละปัญหามามามาอันดับสองครับเหลืออีกหนึ่งนาที อ่าอีกหนึ่งนาทีนะครับสำหรับอันดับสองของเรา
อีกหนึ่งนาทีนะคะ
มาใครเหลือน้อยที่สุดได้เป็นอันดับสองนะครับแล้วก็ใครเหลือต่ำมากสุดขึ้นมาเรื่อยๆก็ตามอันดับนะครับ
ไปไปสู้เขา
ไปสู้เขาสู้เขาสู้เขา
ไปเขาสู้เขา
มามามา
ฮึบฮึบฮึบเออเออเออไปไป
อีกสี่สิบวินาทีมา
ตอนนี้โค้ชเหนื่อยแล้วนะคะโค้ชที่อยู่ด้านหน้า โค้ชโค้ช
ตอนนี้คนเหนื่อยกับคนกินคือโค้ชครับไม่รู้จะสั่งยังไงแล้ว
สู้เขาสู้เขา
โค้ชปรับเทคนิคมา
ถ้าเวลาจะหมดแล้วแจ้งด้วยนะจ๊ะ
มา มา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  มา
ไปไปไป
อีกสามสิบวินาที
เออสามสิบวินาทีสุดท้าย
อ่าอีกสามสิบวิครับ มามาไม้สุดท้ายแล้วไม้สุดท้าย
สามสิบวิสุดท้ายนะจ๊ะยี่สิบวิสุดท้ายจ้า
ยี่สิบวิสุดท้ายครับยี่สิบวิสุดท้ายไปไป
สิบวิสุดท้ายค่ะสิบวิสุดท้ายเอานับเลยสิบ
สิบวิสุดท้าย
เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมด
หมดเวลา เอาขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนนะครับ
เอาวางค่ะ วางช้อนนะวางช้อนนะคะ
เย้ โอเค
สอทอประจักษ์จิตทอง
ครับผมขอทอประจักษ์จิบทอง ให้เพิ่มจากรางวัลที่มีอยู่ในเสาอีกห้าร้อยบาทนะครับสำหรับใครที่อยากแข่งขันการปีนเสา
ค่ะ เดี๋ยวเราเสร็จจากอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุ้นอ่า
เราจะไปปีนเสาอ่
เราจะปีนเสาต่อนะคะใครจะแข่งปีนเสาค่ะใครที่ปีนได้ฝอทองรถจักรนะคะให้เพิ่มอีกห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเฮ้
ตอนนี้กรรมการ
นี่กินหากิโลค่ะต่อรอบค่ะ
ปกติกินห้ากิโลต่อรอบห้ากิโลใช้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับปกติ
มันเรื่อยๆประมาณสี่สิบนาทีได้อยู่แต่ว่าสามกิโลประมาณสิบห้านาที
สามกิโลสิบห้านาที
ค่ะไม่เกินนี้จ้ะแล้วแต่เขาหรือว่า
กิน เอาไปไว้ไหนครับอยากรู้ เอาฝากช่องทางติดตามหน่อยครับเจ๊ก้อยครับ
ฝากช่องทางเลยจ้านักกินจุหญิงของประเทศไทยฝ่ายหญิงเจ๊ก้อยโซ้ยแหลกคนมุกดาหารนี่แหละค่ะนี่พ่อก็มาสอยเลยจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้คนนี้ของคำสร้อยปรบมือ
โอ้โห
ที่สองได้ยังครับผม
ได้แล้วนะคะมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
สองนาทีหมด อย่าเอาไปผ่านลงทำข้าวปุ้นเป็นยืนตรงๆก่อนนะอย่าเพิ่งง่วง อ่า เชิญตากล้องครับผมมาคณะกรรมการของเรา
นางใหญ่กันลูกนางใหญ่กัน อันดับห้านะคะ
อ่าอันดับห้าครับผม
กับนะคะผู้ที่เข้าแข่งขันกินข้าวปุ้นค่ะงานอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีกินข้าวปุ้นบุญผะเหวดฟังเทศก์มหาชาติวัดสุภากรณ์นิคมธรรมรามขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยจ้า
อันดับห้านะครับต่อด้วยอันดับสี่ครับผม
อันดับสี่ค่ะเด็กชายณรงค์ยศอินทิบุตรอันดับสี่ เย้ดีใจด้วยโอ้ยแล้วฝากเกิน
<laughs> รู้รู้เลยว่าแข่งขันกินข้าวปุ้นดูที่เสื้อ
เราชิวแห้งเด้อจะบอกให้นะคะ
เมื่อกี้น้องนับไปได้กี่เม็ดครับ
ชิวมากชิวสุดนะคะอันดับสามค่ะเด็กชายรักพีพัฒน์คำนนท์จ้า รับรางวัลเลยลูก
อ๋อสุดยอดมากสุดยอดมาก
อันดับสามเนี่ยสองร้อยบาทนะคะ
อันดับสามสองร้อยบาทครับผมตากล้องอยู่ไหนครับ <laughs> คนถ่ายอยู่นะฮะโอเค
และก็อันดับสองค่ะ เด็กชายพุทธคุณนะคะทวลมอันดับสองมาเลยโอ้ยยังรักษารองแชมป์ได้อยู่
เอ๊ ยังรักษารองแชมป์ไม่ได้นะครับผมมา
รองแชมป์ปีก่อนนะคะปีสองห้าหกหกปีนี้ก็ยังเป็นรองแชมป์อยู่
มา ผม ขึ้นเบาๆนะครับผมกลัวเวทีผม